ผู้หญิงสมัยนี้จะให้มัวมานั่งทำงานบ้านอย่างเดียวคงไม่ได้ค่ะ ทุกวันนี้ตอนเช้าต้องส่งลูกไปโรงเรียนแล้วเลยไปทำงานต่อ พอเลิกงานก็เลยไปรับลูกกลับบ้าน ไม่อยากคิดเลยค่ะว่าตอนเย็นจะต้องกลับมาทำงานบ้านต่อ เพราะมันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อจริงๆนะคะ ต้องกวาด ต้องถูบ้านที่มีแต่ฝุ่นที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนนักหนา เครื่องดูดฝุ่นก็เก็บไม่หมด
โอ้โห คุณแม่บ้านยุคใหม่เนี่ยทั้งเก่งแล้วก็ทั้งขยันเลยนะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าพลังงานที่มีอยู่ในตัวของคุณก็มีอยู่อย่างจำกัดเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าวันนี้ดิฉันมีเคล็ดลับการทำความสะอาดบ้าน ที่จะช่วยทำให้คุณแม่บ้านยุคใหม่ประหยัดแรงได้ขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ ด้วยชุดอุปกรณ์ทำความสะอาด Clean House Delight ที่สามารถทำให้คุณสนุกแล้วก็หมดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องยุ่งยากที่จะเกิดขึ้นในการทำงานบ้านอีกต่อไป ด้วยชุดอุปกรณ์เหล่านี้ซึ่งประกอบด้วย ไม้ม็อบเช็ดฝุ่น รองเท้าเช็ดฝุ่น ถุงมือเช็ดฝุ่นพร้อมออยล์แปรงเช็ดฝุ่น และน้ำมันเช็ดฝุ่นค่ะ ซึ่งชุดอุปกรณ์เช็ดฝุ่น Clean House Delight นี่นะคะ ก็จะช่วยทำให้คุณแม่บ้านสมัยใหม่ค่ะ มีเวลาพักผ่อนเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
ทำได้จริงเหรอคะ
ได้สิคะ เอาเป็นว่าเรามาทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือไม้ม็อบเช็ดฝุ่นนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เวลาเรากวาดบ้าน ฝุ่นผงค่ะ ก็จะปลิวกระจัดกระจายบนพื้น ซึ่งทำให้ต้องกวาดซ้ำอีกหลายรอบนะคะ แต่เมื่อเราใช้ไม้ม็อบเช็ดฝุ่น โดยเริ่มจากการฉีดน้ำมันเช็ดฝุ่นลงบนผ้าม็อบพอประมาณ แล้วก็ประกบเข้าหากัน เพื่อให้น้ำมันเช็ดฝุ่น ซึมเข้าไปลงในเส้นใย แล้วก็ถูไม้ในลักษณะไขว้ไปไขว้มาเป็นเลข 8 ซึ่งน้ำมันเช็ดฝุ่นก็จะทำหน้าที่เก็บฝุ่นได้เป็นอย่างดี จึงทำให้ฝุ่นผงไม่กระจาย ทำให้ไม่ต้องกวาดหลายรอบ อีกทั้งยังทำความสะอาดได้ทั้งในซอกที่ยากต่อการเข้าถึง รวมถึงฝาผนังด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถใช้งานได้อย่างถนัดมือ เพราะว่าด้ามจับที่สามารถปรับระดับความยาวได้ ด้วยการออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้งานค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ผลิตภัณฑ์ไม้ม็อบเช็ดฝุ่น พอจะถูกใจแม่บ้านสมัยใหม่อย่างคุณเอ๋บ้างไหมคะ
ถูกใจค่ะ แต่ในบ้านยังมีอีกหลายที่นะคะ ที่เป็นที่ที่ยากต่อการทำความสะอาด
อย่าเพิ่งกังวลไปค่ะ เพราะว่าชุดอุปกรณ์ Clean House Delight เนี่ยนะคะ ประกอบด้วยอุปกรณ์ทั้งหมด 5 ชุดค่ะ ซึ่งทุกชุดนี้นะคะ ก็ได้คำนึงถึงวัตถุประสงค์ในการใช้งานให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ เอาเป็นว่างั้นตอนนี้เรามาช่วยกันค้นหาจุดที่ยากต่อการทำความสะอาด แล้วก็มาทำความสะอาดพร้อมกันเลยดีไหมคะ
ดีค่ะ ดิฉันจะได้รู้จักวิธีการใช้อุปกรณ์ไปด้วยในตัว ทางนี้เลยค่ะ จุดนี้เลยค่ะ หน้าจอโทรทัศน์กลับมาบ้านทีไรมีฝุ่นจับทุกที
ไม่ต้องห่วงค่ะสำหรับจุดนี้นะคะ คุณเอ๋ค่ะสามารถใช้ถุงมือเช็ดฝุ่นพร้อมออยล์ทำความสะอาดได้เลยนะคะ เพียงแค่สวมถุงมือนะคะ แล้วก็เช็ดบริเวณที่มีฝุ่นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถเช็ดได้ทุกที่ที่มือเข้าถึงด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งบ้านชิ้นเล็กๆ แบบนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับตามซอกเล็กๆนี่นะคะ เราก็มีผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเลยค่ะ ด้วยลักษณะที่เป็นแปรงรูปร่างเรียวยาว แล้วก็ด้ามจับที่ถนัดมือ จึงสามารถทำความสะอาดบริเวณที่เข้าถึงได้ยากได้อย่างสะดวกค่ะ
อย่างนี้ค่อยเบาใจหน่อยค่ะ ชุดอุปกรณ์เช็ดฝุ่น Clean House Delight เนี่ยแหละค่ะ ที่จะทำให้แม่บ้านยุคใหม่อย่างดิฉันมีเวลาไปเสริมสวยเพิ่มขึ้น อุ๊ย ยังมีเศษผมร่วงอยู่เลย ขนาดเมื่อกี้เนี้ยเพิ่งทำความสะอาดไปเองนะคะเนี่ย
อย่าเพิ่งวิตกสิคะคุณเอ๋ดิฉันยังไม่แนะนำผลิตภัณฑ์ชิ้นสุดท้ายกับคุณเอ๋เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ใช้ง่ายใครก็ทำได้นะคะสำหรับรองเท้าเช็ดฝุ่นค่ะ เพียงแค่คุณสวมใส่แทนรองเท้าเดินในบ้านเท่านั้น ก็สามารถเก็บสิ่งสกปรกได้ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นหรือว่าเส้นผมที่ร่วงตามพื้นค่ะ
แหมดีจริงๆเลยค่ะ อย่างนี้ก็เท่ากับว่าเราได้ลูกมือในการทำความสะอาดเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วการทำความสะอาดผ้าม็อบเหมือนกับปกติหรือเปล่าคะ
แน่นอนค่ะ เพราะว่าผ้าม็อบนี้นะคะ สามารถนำไปทำความสะอาด แล้วก็นำกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมค่ะ อย่างไม้ม็อบชิ้นนี้นะคะ ก็เพียงแค่แกะแผ่นผ้าออกจากด้ามจับ แล้วก็นำไปซักค่ะ รองเท้านี้ก็เหมือนกันนะคะ แค่ถอดด้านที่เป็นผ้าออกจากรองเท้า แล้วก็นำชิ้นส่วนนี้ไปซักค่ะ ถุงมือนี่นะคะก็สามารถนำไปซักได้เลยค่ะ และผลิตภัณฑ์ชิ้นสุดท้าย แปรงเช็ดฝุ่น ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันกับอุปกรณ์ชิ้นอื่นเลยค่ะ เท่านี้คุณแม่บ้านสมัยใหม่ก็มีเวลาพักผ่อนเพิ่มขึ้นแล้วล่ะค่ะ แล้วคุณล่ะคะจะเหนื่อยกับการทำงานบ้านอีกต่อไปทำไมล่ะคะ และถ้าเกิดว่าคุณพร้อมนะคะ ที่จะเป็นแม่บ้านสมัยใหม่กับเราค่ะ โทรศัพท์เข้ามาสั่งซื้อชุดอุปกรณ์เช็ดฝุ่น Clean House Delight ได้ตอนนี้เลยนะคะ ที่ call center ของเราค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ 026268888 หรือจะคลิกเข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ที่เว็บไซต์ www.smeshopchannel.com ค่ะ อย่ารอช้านะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากเป็นแม่บ้านตกเทรนด์ค่ะ